แล้วก็ยกไข่ไม่ใช่ ตักไข่ขึ้น เสร็จแล้ว ไข่เจียว งามแต้ๆน่ารักน่ากินน่าขโมยกิน เสร็จ ต่อด้วยผัดผัก อีกแล้วครับ ผักนะครับผักผักใช้ซิมผักกวางตุ้งปรุงเสร็จเรียบร้อย ขาดน้ำปลาอย่างเดียวกับน้ำตาล เทลงไป นี่กระเด็นใส่ น้ำมันกระเด็นใส่ขา